อืมหวนขึ้นมาหาน้องเพิ่นมาล่ำมาลาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เอ่อก่อนสิกลับบ้านเนาะอยู่น้ำกันหลายมื้อเติบเนาะ ประมาณสิบกว่ามื้อพี่น้องเอ้ย เอ้ามื้อนี้ก็อ้ายบ่มีหยังมาฝากมาต้อน ตอนสิกลับบ้านเนาะมีแต่ผ้าแต่มีดนี่แหละมาให้บักหล่าเด้อเจ้าผู้เด้อ อันนี้ก็พลอยเนาะเอาไปกวาดเฮือนให้มันสะอาดเด้อ
โดย
มามื้อหน้าบ่ให้มันหกได้เฮือนเด้อ
น้องมีโชค
เมื่อป้าก่อนเด้อบักหล่าเด้อเนาะโอ้ยตะมุกอยู่พี่น้องเอ้ยระวังอัน กระสอบเข่าอัน <laughs> ขาดเด้อเนาะ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเนาะเอา กราบสบายดีเด้อเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเด้อสู่คู่สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะกะหลังจาก ที่ขึ้นเทือนขึ้นซ่านหรือว่าผูกต่อต่อแขนมัดแขนบาซีสู่ควันเนาะให้น้องงามเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แขกคนเพิ่นก็ขย่อยกันกลับบ้านกลับซองเนาะ ป้าโต เอ่อถือว่าคึกคืนม่วนซื่นมื้อเช้านี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะเอ่อแขกคนหุ่มห่อมาผูกต่อต่อแขนเอาเล่า เต็มหลังเฮือนพี่น้องเอ้ยเนาะ หมูตัวหนึงแล้วก็กับไก่เนาะก็แนวอยากแนวกินที่ทีมงานของพวกเขาได้มาซื้อ มาส่งมามอบให้เราเพิ่มเติมอีกว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้เนาะดีมุกดีใจเอาจังใดก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ เอ่อเบิดสุขูสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่ว่าภายในและก็ต่างประเทศที่ ติดตามอัปเดตอาการของน้องเพิ่นจนหายจนเศร้า ขึ้นเฮือนขึ้นซ่านให้ แล้วก็ผูกแขนเอิ้นคอนเอาเล่าจนดีจนเศร้าพี่น้องเอ้ย ขอบบุญขอบคุณเบิดสุขูสู่คนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเอา รอบนี้ก็เป็นรอบบ่ายพี่น้องเอ้ยอยู่น้ำกัน สามมื้อเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะอ่าบ่ได้ไปทางใดบ่จันก็ได้อัปเดตอาการของเราแล้วก็ เตรียมข้าวเตรียมของเนาะอ่าจน สองมื้อพี่น้องเอ้ยสามมื้อสองคืนเนาะ <laughs> อ่าที่นอนอยู่นี่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเอากะ ว่าจันก็สิมาล่ำมาลาพี่น้องเอ้ยอ่าน้องงามน้องทิ้ง น้องท่านหรือว่าพ่อแม่ของเรานี่แหละเนาะน้องมีโชค อ่าขอกลับบ้านก่อนบ้านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะหายเศร้าหายดีแล้วก็ อยู่ดีมีแห้งแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอ่าให้มั่นให้ยืนให้ พากันเฮ็ดกันสร้างนั่นแหละพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางว่าจันเนาะคิดเห็นว่าน้องเพิ่นเนาะเป็นครอบครัวครอบครัวใหม่พี่น้องเอ้ยยังบ่ทันมีอุปกรณ์ อ่าเป็นผ้าเป็นมีดยังบ่ทันมีเนาะมื้อนี้ ว่าจันซื้อมาเพิ่มให้เพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยเนาะผู้เบิ่งมาเบิ่งก่อน นี่พี่น้องเอ้ย <laughs> อ่า ผ้าเนาะ ผ้าอิโต้พี่น้องเอ้ยเอาไว้ทาง ต้นกล้วยเนาะมันหกเฮือนลาวพี่น้องเอ้ยเอาไว้ทางอ้าโต้ เดือมมากมากพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็โทกวดขี้ยงขี้เหงื่อเนาะอยู่เฮือนลาว อ่าแล้วก็ อันนี้ก้านพลอยก้อยพานพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าไว้ให้เราปัดทำความสะอาดเฮือนใหม่เนาะบ่ให้มันเศร้ามันมองพี่น้องเอ้ย กวดให้มันสะอาดว่าซั่นอ่า อันนี้ก็จัดสรรมาให้น้องเพิ่นอีกก่อน แล้วก็อันนี้ก็เป็นไม้กวาดเนาะ เดินบ้านเราให้มันสะอาดพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเอียงคาด เหียหมูเพิ่นเนาะ เออ ซื้อมาให้เพิ่นครบอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อ่าโดยโดยโดย เอ่อ แล้วก็บ่จันสิแบ่งข้าวเนาะ เป็นข้าวเจ้าเป็นเป็นข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย เอ่ออยู่ห้านของแม่น้องเซอเพิ่น เอ่อเอา ข้าวเพิ่นมาพี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs> เอ่อก็เลย แบ่งให้เพิ่นก่อนเนาะพอได้ต้มกินให้เรากินเอ่อข้าวเป็นแนวอ่อนๆก่อนบ่พากินว่า ข้าวเหนียวหลายเนาะมันสิย่อยยากว่าซั่นพี่น้องเอ้ย อ่ะ อืมนี่ อ่าโตเอาให้เราหาถุงด้วยกันเนาะห้าโล พี่น้องเอาไว้ต้มกินหุงกิน เนาะอืมโดยโดย เอาโอ้เนาะทางนั้นเพิ่นก็ตามฮีตคองประเพณีนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาร่วมยินดีขึ้นเฮือนขึ้นชานก็มีการดื่ม เอ่อสุรากันหน่อยนึงเนาะอ่าบ่ธรรมดามันก็เป็นการธรรมดาพี่น้องเอ้ยสร้างสีสันให้เฮือนเนาะอุ่นเฮือนซะก่อนว่าซั่นเนาะโอเคพี่น้องเอ้ยผู้น้องเพิ่นยืนรอท่าอยู่เนาะเดี๋ยวว่าจันเข้าไปล่ำไปลา ขอตัวกลับบ้านซะก่อนบัดนี้โอ้ยเนาะอย่าคิดฮอดคิดถึงกันได้พี่น้องเอ้ยเอ่อเฮ็ดได้ได้ซะเนาะมื้อหน้ามื้อในเพิ่นแหละสิได้มาเยี่ยมยามใหม่อีกเนาะโอ้สบายดีเนาะเนาะ <laughs> เป็นจังได๋พี่น้องเอ้ยลูกไปไสแล
นอน
นอนแล้ว
โดย
โอ้เนาะแขกคนเพิ่นย่อข้าวย่อน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดย
อิ่มหนำสำราญเบิดแล้วเอ่อทางนั้นเพิ่นก็กำลัง เอ่อสร้างสรรค์กันอยู่เนาะ
โดย
บ่มีเนาะเสียงตู้เสียงกลอง
บ่มี
บ่มีโอ้คำมีตู้มีกลองแฮงสิม่วนแน่เนาะ <laughs> เออบ่มีตู้เออว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะอยู่กันแบบเงียบๆเนาะ
โดย
อืม มาร่วมยินดีนำเนาะ
โดย
เอ่อทางน้องก็ รักษาสุขภาพบัดนี้เนาะ
โดย
เอ่อบ่ได้เมื่อยบ่น้ำตนน้ำโต
บ่
บ่ได้เมื่อยแล้วเนาะ
โดย
เออห่าวหันห่าวแฮงแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่านอนพักผ่อนเนาะ
โดย
กินข้าวเป็นเวลา
โดย
อย่าลืมกินยาคุมเนาะ
โดย
เอ่อคำตอนเจ้ากินเมื่อคืนนี้จักโมง ตอนแลงบ่
บ่รู้กันตอนแลง
เออช่วงตอนแลงน่ะให้กินประมาณนั้นคุมื้อเด้อ อย่าไปลืมเด้พี่น้องเอ้ยเนาะมื้อกินมื้อบ่แล้วก็ท้องคือเก่าเด้อเนาะ <laughs> เออลองเบิ่งลองกินลองเบิ่งเนาะถ้ามัน มันแพ้ในร่างในกายเฮาอ่ายาเนาะ
โดย
เอ่อถ้าว่ากินแล้วมันตุ้ยมัน ห่าวหันคือเก่าก็กินโลดน้องหล่าเอ้ยเนาะเอ่อเพื่อสุขภาพของเจ้าเองหั้นแหล้วเนาะ
โดย
อ๋อน้องทิงบ่ได้ดื่มน้ำเพิ่นบ่ ดื่มอยู่บ่ เออเนาะเจ้าภาพเนาะเพิ่นอ่าส่วนกินแน่ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเอาเอาเอากะมีแต่ว่าค่าส่งค่าสร้างทางอ้ายจ่ายเบิดแล้วเด้อ จ่ายให้เราเบิดแล้ว มีแต่ว่าน้องนั่นมีแต่ให้เพิ่นมาใส่ อันนี้ให้อีกเนาะ
โดย
อ่าตรงที่วันยังบ่แล้วนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าแล้วก็ฟ้าลมฝนตกกะ อ่าพังเบิ่งเนาะมันสิรั่วบ่บ่รั่วจังใดกะเบิ่งเด้อ
โดย
เอ่อเดี๋ยวบ่าวกลับก่อนได้อสบัดนี้เนาะไปมาเอานั่นไปไว้ก่อนเนาะ ก่อนอื่นพี่น้องเอ้ยแม่นี่ มามาพี่เนาะ <laughs> อืมหวนขึ้นมาหาน้องเพิ่นมาล่ำมาลาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอ่อก่อนสิกลับบ้านเนาะอยู่น้ำกันหลายมื้อเติบเนาะ ประมาณสิบกว่ามื้อพี่น้องเอ้ย เอ้ามื้อนี้ก็อ้ายบ่มีหยังมาฝากมาต้อน ตอนสิกลับบ้านเนาะมีแต่ผ้าแต่มีดนี่แหละมาให้บักหล่าเด้อเอ่อไว้เอ่อ ทำธุรกิจของเจ้าเนาะสร้างสาพัฒนาเนาะทางป่าทางดอนอ่านี่ก็เป็นไม้กวาดเฮือนอ่าไม้อันกวาดขยะเนาะ
โดย โดย
อ่ะเอาเก็บไปไว้เฮือนเจ้าผู้เด้อ อันนี้ก็พลอยเนาะ
โดย
เอาไว้กวาดเฮือนให้มันสะอาดเด้อ
โดย
มามื้อหน้าบ่ให้มันหกได้เฮือนเด้อ
โดย
<laughs> เนาะอันนี้ก็เอาไว้กวาดขี้เหงื่อเนาะเอาไว้กวาดขี้เหงื่อน้ำเดินบ้านของเจ้ายังบ่ทันเปลี่ยนได้แปลงพี่น้องไงเอาว่า เอาไว้ก่อนเอาพี่ เออเอาไปไว้ก่อนเนาะข้าวพี่น้องไงอันนี้ข้าวเนาะเดี๋ยวว่าจันหาถุงใส่ให้เพิ่นก่อน ข้าวอันนี้เป็นข้าวเจ้าเด้อจะไปนึ่งเด้อ
โดย
เอ่อต้ม หุงกินเนาะ
โดยตำรวจ
เอ่อหุงเอาเอ่อกินมันจัง ย่อยง่ายพี่น้องเอ้ย มาเนาะ ใส่ถุงก่อน ก่อนสิกลับก็ยังเป็นห่วงเป็นใยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> เออก็แวะเข้ามาล่ำมาลากันก่อนเดี๋ยวสิว่าเมื่อแล้ว เมื่อแล้วบ่ลากันว่าซั่นเนาะเออ <laughs> อ่ะ เอาเนาะหิวเอาตัวนี้พี่น้องเอ้ยเอาไว้กินเนาะ ไปไปอยู่ห่มพุ่นอยู่ห่มพุ่นไปเนาะอืม เออ ก็เบิ่งน้องเพิ่นก็ห้าวหันขึ้นกว่าเก่าหลายพี่น้องเอ้ยเนาะเออ โดยโดยโดย เสียงจากหลังนี่พี่น้องเอ้ยทาง อ่าเฒ่าแก่ในโฮมเพิ่นยังบ่ทันเมื่อเนาะ เออ ก็ รักษาเอาบัดนี้เด้อเนาะ
โดย
เฮือนชานหลังนี้ก็มอบเป็นของเจ้าเรียบร้อยเนาะสีดีสีงามสีงามสีสะอาดสะอ้างก็อยู่น้ำซุมเจ้าเองบัดนี้เด้อ
โดย
<laughs> เออพวกอ้ายมีแต่ทำหน้าที่สร้างให้เนาะ เอ่อรักษาเอาพี่น้องไอ้ปัวเปงเนี่ยอะไรมันสิจบสิงามเอ่ออยากหั่งอยากมีก็เฮ็ดเอาบัดนี้เนาะ โอ้น้องทิ้งก็สิไปเฮ็ดเวียกงานยังเจ้าบัดนี้
โดย
หลังจากลูกเมียมาเลย ยังอยู่บ่เพราะว่าต้องเบิ่งลูกก่อนเนาะ เออโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย
ยัง
เออ
แบบยังบ่แข็งแรงปานใดเห็น
เออเพิ่นยังบ่ทันแข็งแรง
ยังแต่เมื่อยเห็นโดย
เนาะเท่าให้เพิ่นช่วยตัวเองได้ซะก่อนเนาะ เออเบิ่งแยงเพิ่นเด้อเนาะเป็นนี่ใดก็ฝากเบิ่งน้องเพิ่นแหน่ ทางน้องทิ้งหั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นเสาหลัก อ่าเช็ดขี้เช็ดเหี่ยวเดี๋ยวเว้าขอโทษพี่น้องเอ้ยเนาะลูกเต้าเวลาเพิ่นอึเพิ่นเหี่ยวเพิ่นหยังกะเจ้านั่นแหละเป็นคนล้างเนาะ เออน้องเพิ่นยังบ่หันพี่น้องเอ้ย เออคือตอนนี้ก็มีแต่พัดลมเฮือนเจ้าเนาะดอดไฟก็มีแล้ว เอ่อก็มียังขาดแต่แนวพวกน้ำพวกในเนาะ เอ่อแต่พระจูพื้นจูไฟอยู่ตารางเด้อเนาะจูอยู่ตะลุมตารางเอา ดีใจนำพี่น้องเอ้ยเอาไว้โอกาสที่ว่าจันขึ้นมาเหนืออีกเดี๋ยวสิแวะเข้ามาใหม่เด้อ เนาะโชคดีน้องล่ะ เมื่อป้าได้ได้บัดนี้ <laughs> เดี๋ยวพี่น้องเอ้ยเออเนาะโอ้ยขอบมุกขอบใจเนาะ ดีใจนำได้เฮือนใหม่บัดนี้เนาะ ไปอันท่านน้องอันงามพาระเบ้าไปล่าน้องมีโชคเพิ่นเนี่ยเนาะอยู่พุ่นบ่เพิ่นนอนบ่เออป้าเนี่ยพามีดเจ้าป้านี่ได้ให้อันผัวเจ้าเอาขึ้นไป เออผู้ย่างไปเบิ่งอยู่หันเฮือนผู้ตู้เพิ่นผู้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอองามงามแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะผู้ อ่าอุดมสมบูรณ์บาดนี้ <laughs> อ่าทางนี้เพิ่นนอนบ่เบิ่งอยู่ อ่าบักคำเนาะเปียกเปีย อาบน้ำระวังเด้ออาบน้ำเด้อระวังตกเด้อ อ่าผู้ น้องมีโชค เมื่อป้าก่อนเด้อปลาเด้อเนาะโอ้ยตะมุกอยู่พี่น้องเอ้ยระวังอัน กระสอบเข่าอัน <laughs> ขาดเด้อเนาะ ตกตุยตรงนี้จูดอันอูบ่ได้ได้เนาะโอ้ยนอนตกแต่งอยู่ตะลุมพี่น้องเอ้ย มาเถอะหน้านี่ก็ นอนบ่ได้แล้วใหญ่เนาะ
โดย
โอ้โดยเอานั่งลงนั่งลงนั่งละนั่งลงก่อน <laughs> เออ พากันอยู่ตารางต่ำๆอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ อืม โดยโดย เออ เอาอุปกรณ์การทำความสะอาดมาให้เพิ่นพี่น้องก่อนล่ำลาเนาะอยู่นำกันมากะหลายมื้อแล้ว อ่า <laughs> บ่ได้คิดฮอดแล้วว่าเนาะ คิดฮอดอยู่เลยแล้วเนาะ เดี๋ยวสิมาเยี่ยมใหม่เด้อ เออพี่น้องเอ้ย <laughs> เอามือป้าก่อนนะบัดนี้โดยสบายดีเนาะขอบใจหลายๆเด้อเนาะโอ้ยโดยโดยพี่น้องเอ้ย <laughs> เอ่อพากันรักษาสุขภาพเอาเจ้าก็ได้เนาะ อ่าห้ามคือแนวเพิ่นเว้าแหละห้ามก็เด้อ เอ่อบ่ให้กินหน่อไม้ช่วงนี้พากินผักกินหญ้ากินแนวมันมีของบำรุงแน่เด้อ เอ่อเงินก็ยังอยู่แล้วว่าเงินอันที่เพิ่นเอาให้ ยังพอได้ซื้อกินอยู่บ่ เออแบ่งไว้ซื้อข้าวส่วนหนึ่งเนาะ แล้วก็ซื้อเป็นไข่กินแนวตัวมันเอ่อซื้อไข่หั่นแหละเนาะมีวิตามินแน่เอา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  เดี๋ยวมือปะก่อนเด้อเสียงดังเด้อ โอนโอนเพิ่นแน่เจ๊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  เด้อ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  <laughs> เอาเมื่อป้าก่อนน้องงามสบายดีบ๊ายบายเด้อเด้อลาก่อนเด้อลาก่อนเด้อเนาะโอ้ <laughs> เออโดย
อ่าลูกเด้อนั่นน่ะ
เมื่อป้าได้ได้บาทนี้
จะจะพ่อเว้าตอนหน้ามาก็บ่มีหยังก็หมดเท่านั้นแหละพอหรือมกดีใจแต่ว่า
อืม อืม
ให้มาแว่ไปแว่เบิ่งแยงหมดเท่านั้นอ้อไปมายามบ่ให้ไปไกลไปนั่นนู้นเฮาก็หมดเท่านั้นบ่
มาเยี่ยมมายามเนาะอ่ามาฮอด อืม
เฮาบ่ได้ลบบุญคุณของลูกดอกอ่าก็นายเพิ่นอยู่ใช่ก็เฮาโอ้
โดยเนาะ เอากะบ่ได้ป้าบ่ได้ทิ่มเพิ่นดอก
เออ
เนาะมีแต่ว่าบัดขึ้นมาไกลไปไกลมาก็สิแวะเยี่ยมแวะยาม
เพิ่น เออเฮาแว่แว่เออแว่ยามเออนั่นแหละเออ
เด้อ เอ่อมีแต่ว่าอยู่พากันเฮ็ดกันสร้าง
จ้าจ้า
อยู่ดีมีแฮงบัดนี้พี่น้องเอ้ย
โดยโดยโดย
ได้เฮือนหลังใหม่ใส่หญ้างามแล้วก็พากัน
โดยโดยโอ้
อ่าสร้างกันสารักษาเอาเนาะ
อ่าโดยโดย
เอ่อเบิ่งแยงนำกันนี่แหล้ว
จ้าจ้า
ผู้เป็นพ่อนี่แหล้วเบิ่งแยงเพิ่นนี่เด้อ
โดยโดยโดย โดยเออเออ
อ่าลูกก็กำลังสร้างครอบครัวใหม่เนาะ
โดย
เออโดยโดย
เออคือลูกเฮานี่ก็แม่นเฮายกบ่หมดเท่านั้นแหละครับแต่ว่า
อืม
บ่มีบ่อนเฮ็ดบ่มีบ่อนนั่นกินแต่หาหางานซื่อๆนะ
แม่นมีแต่หางานบ่ต้องหาเงินเฮ็ดเฮือนบาดนี้
อ่า เออแม่นบ่ต้องอันเออ
มีแต่เฮ็ดเวียกหาเก็บอยากได้หยังเข้าเฮือนเข้าหยังก็ซื้อเอา
จ้าจ้าโดยโดย
โดยเนาะอยากได้รถได้รางอยากได้ผ้าอยากได้ขวนก็หาเงินซื้อเอาเนาะ
อ่าโดยโดยเออ
เอ่อพวกลูกก็ซอยได้ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ
โอ้หมดเท่านั้นแหละเฮาโอ้เอิ้นเอาบ่ยาปะยา
ใส่เลือดใส่ยางให้
ใส่แว่มาแว่
อื
เบิ่ง
มโดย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 
อ่าเฮาก็บ่ชอนหมดเท่านั้นแหละหามาลูกเฮาก็ใจดีบ่ได้กินในนั้นบ่ได้กินเหล้าบ่ยาบ่ได้กินยามายามาให้
<laughs> โดยดี อันเพิ่นนี่บ่
เออเฮ้ยบ่ได้โอ้หมดเท่านั้นแหละเออ้แต่บอกไปใส่พ่อก็พ่อก็บ่มีหยังให้นั่นแหละ
คนดีอยู่เนาะ โอ เออน้อง ทิ้ง อืมนี่แหละเนาะสภาพเพื่อนเนาะ
จ้าจ้าเออเขาหาก็มาย้ายอยู่เลยสิบปลายปีนี่
อ่า <laughs> อืม
แต่เก่าหันอยู่บ้านพ้นบัดมีดินมีนั่นบัดไปอยู่นี่บัดบ่มีหยังเลยอยู่
อืม
อยู่ซื่อๆแล้วบัดนี้หาเหมาะหาหน่อไม้นี่กินแล้วก็อยู่เลยนะ
อืม โดย
อันนั้นน่ะ
เออ
พ่อบอกว่าได้แก้ไขได้เฮือนเขาอยู่เลย
<laughs> โดยโดยอ่ะเนาะเมื่อป้าก่อนพ่อเด้อสบายดีเด้อลาก่อนลาก่อนโดยพี่น้องเอ้ยไป
นั้น จ้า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 โดยโดยอ่าสบายเด้อเออเออ อ่า
อ่ะโอเคน้องทิ้งเนาะระเบ้าลาก่อนเด้อบาดนี้มื้อหน้ามื้อในก่อนสิมาเยี่ยมใหม่เด้อโดยอ่ะสู้ๆบ่ครับไปเนาะสร้างสาครอบครัวเด้อโชคดีโชคดีโชคดีน้องละไปเนาะ <laughs> อากาศร้อนร้อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเอ่อทางนี้ก็พี่เอ้ามานั่งหยังอยู่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่บ่พากันมานั่งหยังอยู่ส้นห่มอยู่นี่นั่งท่าไผ
นั่งหาหน่อไม้
อืมเอาเอาใส่อันเอาอันแพปกกันจูอันเพิ่นไว้แน่น้องน้อยเพิ่นน่ะเอาแพปกกันนั่นเพิ่นไว้ก่อน <laughs> เอาเสื้อเอาเสื้อปกน้องน้อยเพิ่นไว้แน่ บ่โอ้ยเอ่อนั่งลูกไปหาอันขายหน่อไม้บ่
เออไปหาหน่อไม้
ใช้หน่อไม้เจ้าน่ะมีหลายบ่
นี่หน่อไม้
จักถุง
สี่
สี่ถุง ถุงเท่าไหร่ล่ะ
สิบพัน
อ่าอันนี้ลูกเจ้าเบิดเลยบ่
เออลูก
จักคนลูกเจ้า
ห้า ผู้หนึ่งก็
หนึ่งสองสามสี่
ผู้หนึ่งก็ไปเลี้ยงแบ
โอ้นั่งเผาหน่อไม้ อยู่ริมทาง อืมโดยอันนี้ลูกสาวเนาะ
แม่น
ลงไปหิวเอามาให้ระเบาอยู่อีหล่ะไอ้ซื้อซอยไป
อ่ะ
เนาะเออลงไปเอาลงไปเอา <laughs> โอ้ระวังรถเด้อ โอ้ เออไปหาเองบ่เอ้ย
เออไปหาเองก
โอ็
พานี่ก็ชื่อ
้
สบู่นะ
โอ้ซื้อสบู่ซื้อ อ่าบักพริกแป้งนัว
เออ
เนาะ อ่าโดยโดยโดย
เออก็สบู่ใช้ก็บ่มี
สบู่ใส่กับบ่มี
<laughs> บ่มีแต่เงิน
บ่โอ้ยน้องหล่าอันที่เพิ่นซบแวงเนาะ
<laughs>
ผู้นี้ อ้ายผู้เจ้าผู้งามมันมาปากแวงพี่น้องเอ้ยเนาะ เอ่ออันนี้กระดูกสาวบ่ซื้อนี่ได้ผู้น่ะ
นางอ้อยนางก้อย
นางอ้อย อันนี้ผู้อันซื้อนี่ได้หมอน้อย
นางลอย
นางดอย
อืม
ผู้นั้นเด้
<laughs> บักจอย
บักจ้อยเอ่อผู้หิวลงไม้มาได้บาดนี้
กี่กับนางอ้อย
นางอ้อยเนาะ
อืมเข้าใจ
โอ้นางอ้อยนางลอย บักจ้อย <laughs> นางอ้อย
ผู้อายกับนางน้อยอากีเถาน้อย
เท่าน้อยอ้ายกุ๊ก
อืมไปเลี้ยงแบ
ไปเลี้ยงแบ้แล้ว
เลี้ยงแบ อืม
โอ
ไป้เลี้ยวเลี้ยงแบ
ผัวมามามาอีหล่ามามา ป้าหน่อไม้เจ้าพี่น้องกระทุงเท่าไรก็
สิบพัน
สิบพัน
อืม
เดี๋ยวไอ้สิซื้อซอยเด้อเนาะ
ใจใจ
เออเอาเอาเบิ่งพี่น้องเลยเบิ่งหาเงินก่อนเด้อมีอยู่บ่เด้เนาะพี่น้องเอ้ย เออเงินก็เบิดแล้วเนาะมามาหลายมื้อ <laughs> เออ สี่ถุงเนาะ
เออ
อืมเอา
เออขอบใจ
อีหล่าปงลงปงลง นั่งลงนั่งลงตะกู้ตะกู้ <laughs> เออเอาอันละบ่าวเอาให้หกสิบพันได้เด้อ
กู้อ่ะ เออ
นบมือเอานั่งละ เออนบมือนบมือนบมือ
ตะจะไตจะจะไตตะกี้อืมอันนั้น
นบ <laughs> นบมือโอเคเอาเนาะเออเอาไว้ซื้ออันปลาแหลกเบงนัวเนาะ
เออเข้าใจ
อื มโดยพี่น้องเลยก็เออ
เบิ่งลูกลายมาบ่มีเงิน
หมูมีเงินเลี้ยง
ยากอืม
เจ้าคือเอาลายแท้สะ
อ้าว <laughs> บ่มียา
บอกเหรอ หมูมียากิน
อืม
อ้าว เออบ่าวจันบัดเอาให้น้องงามเพิ่นเบิดแหละเมื่อกี้นี่ เนาะบัดมามื้อหน้าก่อนเด้อสิซื้อมาฝากอีกยาคุม
เออ
เนาะ
เออ
แพงอยู่ยาคุมก็ขึ้นราคาพี่น้องเอ้ย เออเนาะ
ยาคุมก็สามเม็ดก็ สามสิบเม็ดสิบพัน
อืมบ่บ่กินแบบนั้นน่ะมันแห้ง ต้องกินเป็นแผงเอาแผงละสิบเอ่อซาวกว่าพันหนึ่งแผงหนึ่งเนาะ
เออ
กินได้เดือนหนึ่งแผงหนึ่งเด้อ
ในเม็ดหนึ่งก็เดือนหนึ่ง
เอออันนี้มัน
พันนี่บัน
มันมันแห้งไว้นั่นน่ะเนาะกินแล้วบ่ลงจ้องจ้อย
เออขอบใจขอบใจ
เด้อ เออเมื่อป้าก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
เออ
เออพี่น้องเอาป้า
เอ้ย
อีหล่าหิวขึ้นอันรถให้ละเบ้าแน่
ตาตามา
<laughs> เออมาพี่มาหิวมาส่งอยู่พี่เนาะ
ว่า
อื
ใจเด้อ
มโดยโดยโดย
อยู่ดีไม่แห้ง
เออขอบใจขอบใจมามาเออหิวน้ำโอ้หามื้อเช้าบ่อืมโดยเพิ่นว่านั่งเผาขายหน่อไม้อยู่น้องเอ่อปากแวงเพิ่นเนาะไปน้องล่ะพี่มาถิ่มใส่รถนี่เออเอิ่มลงนี่แหละขึ้นเลยอ่าโอเคเนาะขอบใจเด้อ <laughs> โดยเลยเฮ้ยเนาะเออผู้อ่ามีลูกห้าคนพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินเลี้ยงเล่าแล้วว่าซั่นเนาะมานั่งขายหน่อไม้พอได้เทื่อสิบเทื่อซาวว่าจันกะซอยเล่าเมื่อกี้นี่โอ้ยหมุยยาคุ้มกินว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่มีเงินซื้อเอ่อก็เลยลูกก็เลยออกมาว่าซั่นเนาะเอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เนาะบ่จันมาล่ำมาลาน้องงามเพิ่นกลับบ้านแล้วก็สิหวนขึ้นมาหาน้องเพิ่นใหม่เมื่อมีโอกาสได้ขึ้นมาเนาะสิอัปเดตอาการเดว่าบ้านเฮือนซานของเราให้พี่ให้น้องเบิ่งชมอีกเนาะอ่าคลิปนี้ก็ตั้งแต่โดนนานพี่น้องเอ้ยอ่ารักษาแล้วรักษาอีกเนาะอ่าเติมเลือดเติมยางอ่าพาหาห้องแพทย์ห้องหมอพี่น้องเอ้ยอ่าก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางแม่วันสุริเพชรแล้วก็แม่น้อยกับพ่องวนเนาะอ่าแล้วก็แม่ฮักพ่อฮักอยู่ต่างประเทศอ่าแม่คำตุยพ่อบุญเลี้ยงเพิ่นเนาะอ่าที่สดช่วยสมทบเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้อ่าทางน้องงามเนาะจนมีชีวิตใหม่เกิดใหม่พี่น้องไอ้ตายแล้วเกิดใหม่เนาะอ่าน้องงามคนเก่าได้ปล่อยไปตามแม่น้ำคลองแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะอ่ะก็ขอให้พ่อกับแม่จงอยู่ดีมีแฮงจงมีความสุขความเจริญเนาะสุขกายสบายใจพี่น้องเอ้ยอ่าพ่อแม่ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเนาะขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่ให้การรับชมเนาะติดตามผลงานของพวกเราตลอดมาเนาะเข้ามาเบิ่งมาชมก็ขอให้จงอยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจพี่น้องไปแล้วบัดนี้พ้อกันใหม่อยู่ทางบ้านเนาะอ่าคองคอยถ่าอยู่ทางนั้นกันได้พี่น้องเอ้ยไปก่อนสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันหมดสู่คู่สู่คนไปแล้วสบายดีเนาะโอ้ย <laughs> เออ